ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Rita Kitcat และนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Brookhaven RP นะ และวันนี้นะคะพี่ริต้าเนี่ยจะพาทุกคนมาดูการเล่นซ่อนแอบในคฤหาสน์สุดหรูหลังที่อัปเดตใหม่นั่นเองค่ะ เย้ โอ้โห เรียกได้ว่า Brookhaven เพิ่งอัปเดตใหม่นะคะ เราก็มาทำคลิปเล่นซ่อนแอบกันเลยนะคะ ไม่ให้พลาดเลยนะคะ หลังจากที่พี่ริต้านะคะ ได้ทำคลิปรีวิวสิ่งที่อัปเดตใหม่ไปนั่นก็คือคฤหาสน์สุดหรูใช่ปะก็มีน้องๆเนี่ย request กันยายน <laughs> ตุลาคม กันมาเยอะมากว่าอยากให้พี่ริต้ามาเล่นซ่อนแอบในบ้านหลังนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้จัดไปเลยนะคะ วันนี้ FC ที่มาร่วมเล่นซ่อนแอบกับพี่ริต้านะคะ เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ คนแรกนะคะ น้องไอด้าที่หายหน้าไปนานแสนนานนั่นเอง เย้ นี่นะคะเผื่อใครจำไอด้าไม่ได้นะคะ ไอด้าเนี่ยอยู่กับพี่ริต้ามาตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ คือแบบว่าอยู่กันมานานมากแต่น้องหายไปเพราะติดเรียนนะคะ มีคนถามหาไอด้าเยอะมาก วันนี้น้องกลับมาพร้อมกับเสื้อสีชมพูริต้าคิทแคทน่ารักน่ารักด้วยนะ แล้วก็มีคอปเตอร์นะคะ น้องอะตอมคูรีนะคะ น้องแก้ม น้องอลิน น้องโทมักฟอร์อีฟนะคะ น้องมีน้องซัมเมอร์ น้องอนุ น้องเอยเอยน้องเกรซ น้องชาบู น้องพัชชานะคะ ข้างหน้าสุดคือน้องนิดานั่นเองนะคะ นี่เป็นเลโกโอโอนะคะ เฮ้ยนั่นมันผีริต้าดิ พี่ริต้ามาได้ยังไงนี่ มา ใครนะคะที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทนะคะ อย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวอย่าลืมไปเข้ากลุ่มกันด้วยนะคะ ใน IG rita_kitcat นะคะ ตรงโปรไฟล์ IG พี่ริต้านะคะ จะมีเขียนเขาครอบครัวคิทแคทอยู่น้องกดเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมนะคะ แค่นี้น้องก็จะได้รับลิงก์เซิร์ฟวีเวลาพี่ริต้าอัดคลิปแล้วนะคะ แล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทที่น้องๆใส่กันอยู่ด้วยนะคะ มี4สีนะคะ ชมพูฟ้าม่วงแล้วก็สีส้มนะคะ วิธีการซื้อนะคะ กดลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ หรือว่าจะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกคอนเคชั่นได้เลยนะ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราไปเริ่มเล่นซ่อนแอบในคฤหาสน์สุดหรูหลังใหม่กันเลยดีกว่าค่ะ ไป ใครก็ได้สร้างรถที ใครก็ได้ แล้วทำไมพี่ริต้ามีฝาแฝดด้วย แล้วน้องๆจะรู้ไหมคนไหนพี่ริต้าคนไหนพี่ริตี้ เอ้ยนี่แล้วพี่ริต้าก็นั่งข้างๆพี่ริตี้ด้วยนะคะ ไอด้า อุ้ยไอด้า AFK หรอสวัสดีไอด้าชอบกินไก่บู นะคะเราได้เวลาเยอะๆไอด้านะคะเอามาน้องๆขึ้นมาค่ะน้องๆขึ้นมาค่ะเฮ้ยนี่ไอด้าขึ้นมาแล้วไอด้านั่งไหนอะแป๊บนึงไอด้าคือเข้ามาหรือไอด้าออกไปแล้วอ๋อไอด้าขึ้นมาแล้วนะคะ ตรงนั้นคือใครอะใคร AFK ใส่พี่ริต้าฮะคนนั้นคือเอยเอยนะคะเอยเอย AFK ใส่พี่ริต้านะคะ วันนี้นะคะพี่ริต้าจะเป็นคนหาบ้างนะคะ แล้วให้น้องๆเป็นคนแอบนะคะ หลังจากที่พี่ริต้าเนี่ยเป็นคนแอบมาโดยตลอดนะคะ แล้วรู้สึกว่าเป็นความทุกข์ทรมานใจอย่างยิ่งนะคะ เนื่องจากว่าปัญหาที่แอบยากมากนะคะ เพราะฉะนั้นครั้งนี้บ้านเนี่ยมันค่อนข้างหลังใหญ่เพราะฉะนั้นก็ให้น้องๆแอบไปละกัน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 นะคะทำไมวันนี้พี่ริต้าลิ้นพันลิ้นรัวจังไปเลยค่ะ ไปเลยไปเลยนี่ค่ะมีการกระตุกนิดหน่อยนะคะไม่นิดนะคะเนี่ย ทำไมกระตุกเยอะจังเลยอ่ะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะเอ้ยน้องบอกกระตุกค่ะกระตุกค่ะกระตุกค่ะพี่ริต้าตกใจคิดว่าพี่ริต้าเป็นคนเดียวกระตุกทุกคนนะคะโอเคไอเราก็ใจหายไปหมดใจหายใจคว่ำนะคะคิดว่าเป็นอะไรโอเคในที่สุดเราก็มาถึงนะคะไม่รู้ว่าทำไมเมื่อกี้เราถึงกระตุกกันนะมันเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะเราเลือดกูบีหรือเปล่าน้องบอกเป็นเพราะรถหรือเปล่าคะเพราะว่าเนี่ยเดินนะไม่กระตุกเลยนะพี่ริต้ารู้สึกว่าภาพมันสดขึ้นนะเป็นเพราะจอพี่ริต้าหรือมันเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้รู้สึกว่าภาพสวยขึ้นยังไงก็ไม่รู้นะคะเราอวยตัวเองกันไปอีกนะคะ พี่ริต้ารู้สึกว่ามันไม่ได้กระตุกแค่รถแล้วนะตอนนี้เดินมันก็รู้สึกกระชึกกระชากกระอึกกระอักนิดหน่อยนะคะพี่ริต้าขอสร้างนะไดมอนด์ดิไออ่ะเข้าไปซ่อนได้เลยค่ะไปซ่อนได้เลยค่ะจับเวลา10นาทีจับเวลาไปซ่อนได้เลยค่ะจับเวลา10นาทีนะคะเดี๋ยวพี่ริต้ามันบ้านมันยังสร้างไม่เสร็จอ๋อสงสัยบ้านใหญ่ไปนะคะโอเคจับเวลา10นาทีนะคะเริ่มเดี๋ยวเรากลับมาตอนที่น้องๆเขาสร้างเสร็จกันแล้วดีกว่านะคะโอเคไปครบ10นาทีแล้วค่ะ เราไปดูกันว่าพี่ริต้าจะเจอใครเป็นคนแรกค่ะจะเป็นผู้โชคดีพี่ริต้าเจอนี่ถือว่าโชคดีนะคะถ้าพี่ริต้าเจอเราต้องมีอุปกรณ์สักเล็กน้อยนะคะก็คือไฟฉายนั่นเองได้ยินเสียงเหมือนคนอยู่ในน้ำค่ะนี่นะคะพี่ริต้าหูดีนะคะ เปิดตรงนี้ให้หมดเลยมีใครมาเนียนอยู่แถวนี้ไหมตรงมุมอันนี้เราต้องเริ่มสำรวจจากแบบห้องข้างล่างก่อนเพราะเราชอบตกม้าตายอะไรแบบนี้นะคะอะไรเนี่ยใครเนี่ยเนียนมากเลยนะคะเนี่ยเนียนมากมั้งนะคะเนี่ยเอาแล้วเนี่ยอะไรเนี่ย น้องล็อกรถด้วยต้องมีคนอยู่ในนี้แน่เลยค่ะเราใช้รถเข็นเลยดีกว่าค่ะเพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลานะคะแอมชอบกินแหม ว่าน้องเขามีไว้เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นแบบว่าหลอกพี่ริต้าเฉยๆหรอไม่มีใครอยู่ในนี้จริงๆหรอนี่แค่ชั้นล่างสุดนะคะเนี่ยคาดหวังว่าจะเจอสักคนนึงแต่ไม่มีแฮะเอ๊ะโอ้โหเนียนจังเลยแทบค่ะอ้าวน้องบอกตก ให้ขึ้นไปใหม่อะไปแอบใหม่ค่ะเอ่ยโธ่ แต่พี่ริต้าก็ไม่รู้หรอกว่าเอ่ยเขาแอบไหนนะคะแต่ว่าก็เห็นว่าตกลงมาไม่มีใครแต่จะไม่เจอเรา for if king เวอร์โอเคค่ะน้องบอกว่าเสร็จแล้วนะคะเราไปกันแล้วนี่มันใคร มาสร้างอันนี้ไว้เนี่ยบ้าน ท้าทายอำนาจมืดนะคะท้าทายอำนาจมืดเอ๊ะน้องๆอยู่ไหนกันทำไมถึงได้ท้าทายอำนาจมืดขนาดนี้อะไรดำๆอ่ะเราต้องขึ้นไปดูแล้วค่ะเพราะมีคนท้าทายอำนาจมืดเรานะคะนี่กับตาเลยนะคะข้างล่างไม่น่ามีใครแล้วเฮ้ยเห็นนะอะไรสีเหลืองๆน่ะน้องอยู่นิ่งซะด้วยโอ้โหเนียนมากเลยมั้งเนี่ยโอ้ยนอน <laughs> มีการจุ่มลงน้ำไปด้วยนะโอ้ เจอหนึ่งค่ะเธอคือใครชาบูค่ะแอบเนียนไหมคะเนียนตรงไหนเนี่ยชาบูแอบแบบเหมือนอยากให้เจอเร็วๆค่ะโอ้ชาบูหลบชาบูหลบแหมเนียนไหมคะยังจะถามอีกแล้วนี่ไงเจอสองค่ะเจอสองนี่ค่ะเธอคือใคร จับฉันมาทำไมเธอต้องการอะไรเนียนมากมั้งเนี่ยใครเนี่ยใครอ่ะใครอ่ะอ้าวแล้วเขาไม่บอกเราด้วยนะใครอ่ะตัวดำตะกี้ใครอ่ะดูสิโทมัสเหรอโอ้ยทำไมง่ายจังเลยอ่ะโอ้โหทำไมง่ายจังเลยอ่ะน้องแอบแบบอยากให้พี่ริต้าเจอเร็วๆอ่ะมาเป็นปลากังมาเป็นปลากังด้วยนะตู้เซฟบ้านหลังเนี้ยอยู่ไหนพี่ริต้าไม่รู้เลยอ่ะเผื่อแบบน้องเขาอยู่ในตู้เซฟกันอ่ะไอเราก็ไม่รู้ด้วยตู้เซฟอยู่ไหน โอเคงั้นเราไปหาในบ้านต่อเลยละกัน550 บาทผีกีตาร์แปลกประหลาดกว่าชาวบ้านอะไรเนี่ยแปลว่าคนที่แกล้งสร้างบ้านข้างล่างนั่นคือโทมัสเหรอนั่นคือโทมัสจริงๆเหรออยากให้มีคนขี่คอและถือไฟฉายค่ะเพราะมันมืดมากเจอ3วายเจออีกแล้วอ่ะเจอ3เธอคือใครฟออีบอกว่ารอดจะไม่รอดก็เพราะน้องพิมพ์นี่แหละค่ะเธอคือใครอ่ะนิดาเหรอเกรซนะคะน้องเกรซโอเคโอเคโอเคถือว่าเนียนอยู่นะแต่พี่ริต้าก็หาเจอค่ะเพราะพี่ริต้าเก่งอาฮิอาฮิใครเนี่ยฉลาม โทมัสนะคะข้างนอกแอบได้ไหมแอบได้แค่ในบริเวณตัวรั้วบ้านนะคะเราเข้าไปดูข้างในกันดึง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 ตู้เซฟของบ้านนี้อยู่ไหนก็ไม่รู้เอ้าเจออีกแล้วค่ะโหเร็วมากเจอ4ค่ะเกมเร็วนะคะเกมเร็วเธอคือใครโอ้ยเกมเร็วนะเนี่ยวันเนี้ยพี่ริต้าเก่งเหมือนกันนะอีกแล้วชมตัวเองละมีอีกไหมเนี่ยในเนี่ยที่บ้านจะมีเอาเจอ5อ้าวเธอคือใครเนี่ยเจอ4เจอ5ค่ะวายคูริค่ะเจอคูริและอีกคนเนี่ยใครแคทคือใครอนูนะคะคูริกับอนูมาตรงนี้มีใครอีกไหมเนี่ยว่าแต่ในนี้น้องเขาเข้าไปกันได้ยังไงกันอ๋อเข้าเนี่ยเหรอไม่ได้นี่มันทะลุไม่ได้แต่คงไม่มีใครแล้วหรอมั้งคงไม่แอบอยู่ในนี้3คนหรอกนะคะโอเคไปตอนนี้เราเจอ5คนแล้วพี่ริต้าเองค่ะน้องๆพี่ริต้าทิพย์ต่อไปนะคะโซฟานะคะหาให้เจอทุกตัว หาทุกตัวเลยใต้เตียงใต้เตียงไม่มีนะคะใต้เตียงไม่มีนะคะไม่มีห้องน้ำค่ะห้องศูนย์รวมกันเจออีกแล้วค่ะเจอ6เร็วมากพี่ริต้าโดนพิษปลาหมึกมาค่ะไอด้าอ้าวไอด้า อ้าวไอด้าชอบกินไก่บู ฮ่าเจอไอด้าไอด้าไม่ได้เล่นกับพี่ริต้านานนะคะก็เลยไม่ได้แอบแบบ advance มากนะคะแอบที่ซ้ำๆที่แบบพี่ริต้าก็รู้อยู่แล้วอะไรอย่างงี้เฮ้ยน้องอย่าป่วนสิใครเจอแล้วออกไปข้างนอกค่ะอย่าป่วงมันป่วงนะคะอย่าป่วงตอนนี้ไอด้าเหมือนคนดังนะคะน้องๆต่างให้รับ add นะคะไม่เห็นมีใครบอกพี่ริต้าพี่ริต้ารับ add หนูหน่อยบ้างเลยน้องจะถือไฟฉายให้เหรอคะสรุปตู้เซฟของบ้านนี้มันอยู่ไหนก็ไม่รู้นะรู้สึกเหมือนตู้เซฟมันจะอยู่ในห้องนี้เลยอะแต่ว่ามันคือตรงไหนอะมันอาจจะอยู่บนหลังคาก็ได้ตอนนี้สว่างมากไปค่ะออกไปอีกห้องนึงห้องฝั่งนี้ไปแล้วใช่ปะเนี่ยใช่ปะไปแล้วเนาะ คงไม่มีใครแอบในเก้าอี้ใช่ไหมนะคะข้างล่างนะคะทุกตัวต้องดู น้องเขาแอบแบบ advance นี่นะคะใต้โซฟามีใครไหมไม่มีนะไม่มีโอ้แล้วตรงนี้มืดมากเลยอะต้องส่องไฟฉายเนี่ยโอ้ยมืดมากมืดมากดูว่ามีอะไรนูนขึ้นมาไหมต่อไปนี่ตัวดีเลยตรงเนี้ยเป็นสถานที่ที่มันต้องมีสักคนหนึ่งอะที่ไปแอบในเนี้ยขอให้เจอสักคน ขอให้เจอสักคน เจอไหม เหมือนจะไม่เจอแฮะ แล้วทางไปตู้เซฟมันคือทางไหนอะตรงนี้ไม่มีแล้ว โอเค ตรงนี้ไม่มีแล้วค่ะ รอดปลอดภัยไว้ใจได้ โอเค งั้นเราขึ้นไปดูอีกชั้นหนึ่งกัน ชั้น2นี่ ตรงนี้อีกแล้ว ปล่องไฟ ต้องมีสักคน เมื่อกี้เราจับมาได้ตั้ง2คนเนี่ย ในนี้มันต้องมีบ้างสิสักคนหนึ่ง เอ้า ไม่มีเลยเหรอ เฮ้ย ไม่มีเลยอ่ะ เฮ้ย เป็นไปได้ เป็นไปได้ เป็นไปได้ไงเนี่ย เฮ้ย มันควรจะมีเนี่ยตรงเนี้ย มันไม่มีนะคะ ข้างนอกมีอะไรไหม ห้องออกกำลังกาย ไม่มี เราต้องดูหลังคาด้วย น้องเขาชอบแอบบนหลังคากัน โอเค เราไปอีกฝั่งละ เฮ้ย นี่เราเจอกี่คนนะ6คนปะถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ไม่ได้เจอใครเลยอะเจอ6เออ เราเจอแค่6เองอะทุกคน ตู้เซฟบ้านนี้เขาอยู่ไหนอะ ไม่มีอะ บ้านหลังนี้ไม่มีอีกแล้ว อะ ห้องน้ำ ไม่ใช่บ้านนี่ห้อง หรือตู้เซฟมันไปทางห้องน้ำ ไม่มีอะเอ้ยอนู โอ้โห ตกใจหมด คิดว่าได้ใคร เขาบอกเหลือใครบ้างนะ แหม เดี๋ยวสุดท้ายพี่ดิอ้าว เจอ7ค่ะ เจอ7โอ้โห เหมือนเนียนอะน้อง เสื้อเหลืองไปหน่อยนะคะน้อง ก็เลยไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ เธอคือใคร นิดาปะ นิดา เอ๊ะ หรือ for Eve หรือใคร ไปซื้อเสื้อพี่ริต้ากันเยอะๆนะคะ เธอคือใครอะเนี่ย ริวาลา พี่ริต้าไม่รู้ด้วยว่าริวาลาคือใคร น้องๆนะคะ ชอบท้าทายอำนาจมืดกันนะคะ เดี๋ยวจะได้เห็นพอน้องพี่ อ๋อ ซัมเมอร์ โอเค เจอซัมเมอร์แล้ว แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้โห ถ้าจะไปยืนกันขนาดนั้นนะคะ บนหลังคาค่ะ ไป คือบนหลังคาเนี่ยไม่ใช่ว่าพี่ริต้าไม่เห็นนะคะ แต่ว่าพี่ริต้ามาดูที่สุดท้ายเลย เพราะเราต้องไล่จากข้างล่างมาข้างบน โอเค เข้าใจแล้ว เดี๋ยวพี่ริต้าไปสอยลงมาให้ค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง Don't worry นะคะ Don't worry ไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสอยยังไงดี เราจะไปสอยทางไหนดีอะกำลังหาทางอยู่เต้นอยู่ข้างบนนะคะ ท้าทายอำนาจมืด แม่ มาค่ะ ตามมาค่ะ I'm talking the back in the car มาค่ะ นั่น เห็นอีกแล้ว อีกแล้ว อีกแล้ว อีกแล้วนะคะ น้องนะคะ อยู่ดี อยู่ดีไม่ว่าดีนะคะ ชอบท้าทายอำนาจมืด I'm talking the back in the car ไปกัน ฟิว เจอค่ะ เจอ8 จบค่ะ บอกเลย game over วาย วาย game over ฮ่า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 เอ้า พี่ริต้าตกลงมาเฉยเลย ไม่เป็นไรตกมาก็ขึ้นใหม่ได้ค่ะ ขึ้นไป ดึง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 น้องนะคะ อยู่ดีไม่ว่าดีนะคะ อยากให้พี่ริต้าเจอ ฮิปโอ้ยขึ้นยากจัง ขึ้นบันไดไปก็ได้ไปปกติ กินก่อยค่ะ น้องออกสื่อดีค่ะ ขอโทษนะคะ ที่พี่ริต้าเก่งเกินไปทำให้แบบอาจจะขัดใจน้องนิดนึงนะคะ เราต้องไปขึ้นฝั่งไหนเนี่ยมันถึงจะง่ายสำหรับเรา รู้สึกว่าขึ้นฝั่งไหนก็ยากไปหมดเลยอะเราจะขึ้นยังไงดี ตอนนี้เราเจอแล้ว8คน เหลือกี่คนเอ่ย นับให้หน่อยค่ะ เหลือกี่คน เมื่อกี้เราไปไงนะ อ๋อ นี่ขึ้น ข้างบนเราต้องดูให้ทั่วถึงค่ะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่มีใคร ฝั่งนี้มีใครไหม ฝั่งนี้ไม่มีใคร โอเค ในปล่อง เหมือนจะต้องมีใครสักคนเลยในนี้อีกแล้วได้ปล้นคนอย่างปลอดภัยตู้เซฟอยู่ไหนคะอยากรู้จังเลยว่าตู้เซฟอยู่ไหน เนี่ยเหรอโอ้ยอนุลงไปลูกในนี้ไม่มีใครเหรอโอ้ยอนุลูกเหลือกี่คนนะยังไม่เจอผมเลยครับเหลือหนูชาคอปเตอร์นิดาค่ะ เหลือ3คนโอเคเหลือ3คน มีตรงไหนที่เรายังไม่ได้หาอีกอะ หรือว่าน้องไปแอบข้างนอกงั้นเราลองเริ่มมาตั้งแต่ตรงนี้เลยดีกว่าที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด มืดมากเลยที่ที่มืดมากเลยตอนนี้มืดมากเลยค่ะเนี่ยต้นไม้แต่ละต้นนะคะดูเลย อนุส่องไฟฉายไว้นะลูกนะพี่ริต้าจะดูต้นไม้ทุกต้น พี่ริต้าสงสัยว่าน้องกำลัง จะออกนอกอาณาเขตจะแอบนอกอาณาเขตนะคะ เอยพี่ริต้าก็ยังไม่เจอ อยู่ไหนกันนะ ทำไมเด็กสมัยนี้เก่งจังเลยคะหาไม่เจอเลยหรืออยู่ในรถคันนี้เหรอเฮ้ยมันขึ้นอยู่กับว่ารถคันนี้ใครเป็นคนสร้างมันมีชื่อบอกไหม MFK คอปเตอร์ แน่ๆคอปเตอร์อยู่ในนี้แน่ๆ แน่ๆแน่ๆ แน่ๆแต่อยู่ไหน แต่อยู่ในนี้แน่ๆ คอปเตอร์อยู่ในนี้ หรือเปล่าหรือว่าเอาแค่เอามาหลอกเฉยๆอะ เราต้องเอารถมาชนไหมเพื่อให้รถมันออกไป ยากจัง น้องๆแอบที่ไหนกันเนี่ยยากจัง ขอคำใบ้ดีไหมคะทั้ง3คน มันยากอะ คุณลิฟบอกออกเยอะนะโอเคทั้ง3คนขอคำใบ้หน่อยค่ะขอคำใบ้หน่อยคนจนจะมีสิทธิ์ไหมคะมีสิทธิ์ก็ได้ค่ะ มีงานให้ทำไหมคะ อยู่ข้างล่างอยู่ใกล้อนูแล้วพี่ริต้าเจออนูที่ไหนอะทำไม่ได้อยู่ใกล้สระน้ำสุดๆคำใบ้ในห้องครัวไอรินบอกในห้องครัวไป งั้นเราไปหาในห้องครัวกันก่อน เดี๋ยวนะใกล้อยู่ข้างล่างอยู่ใกล้อนูใกล้สระน้ำสุดๆพี่ริต้าสงสัยว่านี่มันคืออะไรอะอย่าบอกนะว่าน้องสิงอยู่ในเนี้ยอย่าบอกนะว่าน้องนอนในเนี้ย ไม่มีนี่ ไม่มีนะ อยู่ตรงบอกอยู่ตรงทางเข้า อยู่ตรงทางเข้านี่ไงทางเข้า เอ๊ะ อยู่ตรงทางเข้า ทางเข้า ยากจังเลยอ่ะ <laughs> น้องแอบไหนกันเนี่ยเก่งจังเรามาดูห้องครัวก่อนแล้วอนูเขาแอบที่ไหนกันก็ไม่รู้อนูแอบตรงไหนอ่ะเอ้าเจอเฉยเจอใครเนี่ยเจอค่ะเจอใครก็ไม่รู้ค่ะไออารินโอเคค่ะเจออารินที่อารินบอกว่าอยู่ในห้องครัวโอเคต่อไปคือใกล้ๆอนูพี่ริต้าเจออนูที่ไหนคะ ที่ไหนคะจำไม่ได้พี่ริต้าเจออนูที่ไหน บอกอยู่ใกล้ทางเข้าตอนนั้นน่ะอะตกลง ไป ตรง อยู่ใกล้ทางเข้าแต่ทางเข้านี่มันทางเข้าไหนอะนี่เหรอคะทางเข้า โซฟาอะไรเงี้ยหรอ พี่อนูอยู่ไหมเนี่ยอนูอยู่แต่อนูไม่บอกพี่ริต้า เจอพี่ริต้าที่ไหนอะเฮ้ยเจออนูเจอพี่ริต้าที่ไหนเราอาจจะประมาทตรงห้องข้างล่างนี่ไปเอ๊ะแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่เจอแล้วเจอแล้วข้างบน อ้าว ใครเนี่ย ใครเนี่ยเธอคือใครอะพัชชานะคะเจอพัชชาพัชชาใช่คนที่อยู่บนเตียงไหมพัชชาอยู่บนเตียงไหม พัชชาใช่คนที่อยู่บนเตียงไหมโอ้โหตรงนี้มันเป็นตะแกรงอะไรไม่รู้อะถ้าใครขึ้นไปแอบได้นี่คือเนียนมากเลยนะตรงเนี้ยตะแกรงใช่ค่ะโอเคโอเคตอนนี้เหลือใครอะเหลือคอปเตอร์เหรอเอยเอยอยู่ตรงทางเข้า เอยเอยบอกว่าอยู่ตรงทางเข้าอยู่ตรงทางเข้าพี่ริต้าเจอเอยอ้าวไม่ใช่เอยเอยใช่ไหมคนนี้ใช่หรอกมั้งไม่ใช่หรอกเอยเอยอยู่ตรงทางเข้าเนี่ยเหรอเนี่ยน้องเดินตกมาอยู่ตรงเนี้ย มันคือตรงไหนอะน้องตกลงมา แต่พี่ริต้าก็ไม่เห็นอยู่ดีว่าน้องอยู่ไหนอะโหน้องต้องเนียนมากเลยนะแปลว่าน้องจะต้องแบบอยู่บนพวกตะแกรงอะไรพวกเนี้ย อีกนิดนึงพี่ริต้าต้องทะลุแล้วแหละมาปราการด่านสุดท้ายพี่ริต้าทะลุค่ะนี่นะคะทะลุนะฮะ ไม่มีนะคะตรงนี้ไม่มี ไป เอ๊ะโห เนียนมาก โอ้ my god เนียนมากเนียนมากมากเนียนมากมากเนียนมากมาก โอ้ my god เจอค่ะ เจอค่ะ เธอคือใครเอยเอยแน่ๆเลยอ่ะเก่งจังตรงนี้เนียนจริงใช่ไหมใช่เอยเอยไหมเอยเอยปะ เนียนมากแก้มเหรออ้าวคนนี้คือแก้มไม่ใช่เอยเอยอ้าวคดีพลิก แก้มแล้วเอยเอยล่ะเอยเอยบอกว่าอยู่ตรงใกล้ใกล้ทางเข้านี่ไงนี่ไงนี่ไงเนี่ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้โอ้โหเก่งมากเก่งมาก นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ สาดไฟขึ้นไปเลยเจอค่ะ เจอค่ะคนนี้ต้องเป็นเอยเอยแล้ว ใช่ไหมใช่เอยเอยไหม U4RETYU ใช่เอยเอยค่ะ เย่ เหลือคนนึงเหลือหนึ่งคนคือคอปเตอร์ใช่ปะ เหลือคอปเตอร์คนเดียวใช่ไหมคะ คอปเตอร์ไปแอบที่ไหนเนี่ย ตู้เซฟเอ้ย ห้องนี้ห้องตู้เซฟอุ้ยเพิ่งเห็นแต่ว่ามันไปยังไงอะห้องเนี้ย ต้นไม้อ๋อตู้เซฟอยู่ตรงต้นไม้นี่โอ้โห จะลงมาตู้เซฟนี่ก็ลำบากยากเย็นเหมือนกันนะเนี่ยต้องลงมาอย่างเงี้ยจึ๊บโอ้โห คงไม่มีใครอยู่ในตู้เซฟใช่ไหมอะนี่ห้องอะไรอะ อ๋ออันนี้คือเงินตกใจหมดคิดว่าห้องอะไรไม่มีใครซ่อนอยู่ในตู้เซฟหรอกเนาะ เหมือนยิ่งเดินไปยิ่งเจอห้องลับคอปเตอร์ คอปเตอร์ขอคำใบ้ค่ะ เหมือนคอปเปอร์ก็มาเหมือนคอปเตอร์ยังไม่ได้ให้คำใบ้พี่ริต้านะ คอปเตอร์ยังอยู่ปะเนี่ยยังอยู่แต่ไม่ได้ให้คำใบ้พี่ริต้าซัมเมอร์ ฝากซื้อเสื้อริต้าคิทแคทด้วยนะคะห้องน้ำที่เดินผ่านมาเมื่อกี้เลยครับเดินผ่านมาเมื่อกี้พี่ริต้าไม่ได้ผ่านห้องน้ำที่ไหนมาเลยค่ะพี่ริต้าอยู่แต่แถวนี้อย่างเดียวเลยค่ะห้องน้ำโอเคนั้นเดินขึ้นไปห้องน้ำไม่มีเวลาไม่ต้องภาวนาและห้องน้ำเยอะซะด้วยนะจับความฝันให้บินแล้วบินขึ้นฟ้า อ่ะงั้นเราหาทุกห้องน้ำเลยจะไม่ได้ลองก็ไม่รู้มันเป็นยังไงก็ต้องไปให้มันรู้เดี๋ยวไม่ใช่คิดว่าคอปเตอร์เป็นคนโคมไฟข้างบนเตรียมตัวเดินทางจะพาเธอไปในกาแล็กซี่เฮ้ย จะเป็นอย่างแอสโนเย่โอเคเราอาจจะต้องใช้เทคนิค การทะลุนะคะหรืออยู่ไหนลูก ห้องน้ำนี้ไม่น่าใช่แล้วไปห้องน้ำไหนในห้องน้ำก็เยอะเยอะห้องน้ำนี้ ห้องน้ำนี้พี่ริต้ามาหาหรือยังมันจะมีคนอยู่ได้ไงเนี่ยห้องน้ำชั้นบนเหรอ ถ้างั้นต้องเป็นห้องน้ำชั้นบนแล้วแหละแต่ว่าน้องบอกว่าเพิ่งเดินผ่านมาตะกี้พี่ริต้าผ่านประมาณ50ห้องน้ำอะค่ะไม่เจอนะคอปเตอร์อยู่ไหนอะคอปเตอร์เป็นคนที่เอ๊ะโอ้โห เตรียมตัวเดินพาจะไปในกาแล็กซี่โอเคเข้าใจได้ไป ขึ้นข้างบนกันเย้ตามมาตามมาตามมาเดี๋ยวเจ๊พาไปนี่คือเทคนิคการขี้โกงของเรานะคะเตรียมตัวจะพาจะไปในเอ้ยเรายังไม่ได้มาห้องนี้เลยแต่ห้องนี้ไม่มีคนนะคะไม่มีเวลาอ้าวไม่ใช่ห้องนี้เหรอ เอาแล้วห้องไหนอะ ไม่ต้องภาวนาห้องไหนอะ เอาไม่ใช่ห้องนี้เหรอแป๊บนะห้องนี้นี่ห้องนี้แต่ว่ารถเข็นทำอะไรคอปเตอร์ไม่ได้แป๊บนึงนะเพราะอะไรกันเฮ้ยนี่ไงเนี่ยมาได้ยังนี่ไงได้แล้วเจอค่ะเย้ พี่ริต้าเก่งจัง วันนี้เจอครบแล้วนะคะสุดยอดสุดยอดนิดายังไม่เจออีกเหรอน้องบอกว่าเหลือนิดาเอ้านิดาเดี๋ยวนะนิดาใบพี่ริต้าปะนิดา คำใบ้นิดาหายไปแล้วอ่ะนิดาใบ้ว่าอะไรนะ ไอเราก็จะปิดคลิปเต็มที่เลยนิดาใบ้ว่าอะไรนะยังไม่เจอนิดาค่ะนิดา คุ้นๆว่านิดาเนี่ยแอบเหมือนแอบรอบๆนอกๆบ้านปะ นิดาอยู่ไหนอะตอนนั้นนิดาถามพี่ริต้าว่าหนูแอบแบบนอกบ้านได้ไหมพี่ริต้าบอกว่าแอบได้แต่ว่าต้องเป็นบริเวณตัวบ้านน้องคงไม่ได้มาแอบตรงทะเลใช่ไหมคะเนี่ยเอ้ยแล้วนิดาอยู่ไหนอะใกล้สระน้ำมากให้ใบ้ไหมคะ ไม่ต้องใบ้ค่ะใกล้สระน้ำโอเคพี่ริต้าเดินลงไป ใกล้สระน้ำ คือคงไม่ได้อยู่บนเตียงนี่ใช่ไหมไม่ใช่บนเตียงเนี่ยเตียงเนี้ยนอนได้ไหมนอนได้ถ้านอนได้แปลว่าไม่มีคนอยู่ในนี้น้องพิมพ์แต่ว่า น้องพิมพ์นะแต่ว่าไม่มีแบบเอ๊ะหรือน้องอยู่ในนี้เหรอ เตรียมตัวจะพาจะไปในกาแล็กซี่ไม่เจออะ ใกล้สระน้ำมาก น้องอยู่ไหนเอ๊ะตรงนี้มันสามารถเดินได้เหรอน่าสนใจแหละตรงเฮ้ย ตรงนี้สามารถเดินได้เลยเฮ้ยเฮ้ยพี่ริต้าเพิ่งรู้โอ้โห โอ้โห นี่ใช่นิด้าไหมเจอแล้ว เตรียมตัวจะพาเธอไปด้วยไปด้วยกาแล็กซี่โคตรเนียน แต่พี่ริต้าจะลงไปยังไงก่อน โอ้โห สุดยอด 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 นับถือนะคะ respect เลย กล้าแอบได้ขนาดนี้นะคะสวัสดีค่ะ ชอบกินไก่บูนี่มันคือที่ลับใช่ไหม อยู่ไหนเนี่ย มาแล้วค่ะ ฝันที่วาดไว้มันยังชัดทุกอย่างร้อนแรงหนึ่งไฟที่ใช้มาน้องบอกนั่งวีลแชร์มาแล้วก็มาโผล่นี่งงมาก ไว้เรามาทำตลาดในนี้กันค่ะ ที่พื้นที่มันดูคับแคบดีนะคะ ไม่รู้ฉันยังกลับไม่ได้ ไป เจอครบจริงๆแล้วปิดคลิปหน้าบ้านกัน โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมาเล่นซ่อนแอบนะคะ ที่บ้านคฤหาสน์สุดหรูนั่นเอง ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์และกด subscribe นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝาก IG ด้วยนะคะ rita_kitcat แล้วก็ TikTok rita_kitcat นะ เพื่อที่น้องนะคะจะได้เข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทนะคะ ตรงหน้าโปรไฟล์ IG พี่ริต้านะคะ rita_kitcat กดเข้าไปนะคะ แล้วกดเข้าร่วมนะคะ แค่นี้ก็จะได้รับลิงก์เซิร์ฟวีมาอ่านคลิปกับพี่ริต้าแล้วนะคะ แล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทด้วยนะคะ มีสีสีนะคะ ชมพูฟ้าม่วงแล้วก็สีส้มนะคะ7 Robux เท่านั้น วิธีการซื้อนะคะ กดลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ หรือกดไปที่โปรไฟล์ Roblox พี่ริต้าและกิ๊กคอนเคชั่นได้เลยนะ โอเคค่ะ งั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย